คุณรับปากผมแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าคุณจะไม่ไปหาเขาอีก เราสองคนคบกันมาสามปี คุณทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอ
ฉันจะไปหาใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ
คุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าความรักของเราสองคนอ่ะ จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ แล้วคุณทำแบบนี้ มันหมายความว่ายังไง
คุณก็ไปหาคนใหม่สิ
จูกับหยงทะเลาะกันอีกแล้วลงรถลงรถลงรถ
ฉันไม่ได้ห้ามนี่ ไม่ต้องมาตามตื้อฉันอีกนะ
เมื่อกี้คุณพูดว่าไงนะไหนลองพูดมาใหม่สิ
หยง นายยังไม่รู้สึกอับอายคนอื่นอีกเหรอ นายจะทำอะไรอ่ะ จู
พี่โชคมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่
จูลองเล่ามาสิเกิดอะไรขึ้น
พี่โชคคะ เราสองคนเลิกกันแล้ว หนูรู้สึกเหงาๆอ่ะก็เลยหาเพื่อนมาอยู่คุยด้วย
เอาผู้ชายมาคุยที่ห้องเนี่ยนะ
หยง
ใช่ ฉันอยู่กับเขา ฉันก็แค่อยากหาคนมาคุยด้วย เพื่อที่จะได้ลืมคุณไง
จู จูไม่จำเป็นต้องพูดให้ตัวเองดูดี พูดเหมือนว่าตัวเองทำถูกทุกอย่าง ต่อไปพี่ไม่ให้หยงอ่ะยุ่งเกี่ยวกับจูอีก จูก็อย่ากลับมาหาเขาอีกแล้วกัน เราขึ้นรถเถอะ
พี่โชค ผมต้องคุยกับเขา
นี่คุณยังจะเอาอะไรอีก ยังไม่จบใช่ไหม
จู จูก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าเขาไม่ได้จริงใจกับจู เขาก็แค่ ไอ้ลูกคนรวย
แค่นั้นก็พอแล้วคุณอ่ะมีไหม
ที่ผมมี ผมก็ให้คุณไปหมดแล้ว เงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณ ผมก็เป็นคนให้ ค่าเช่าห้องผมก็เป็นคนจ่าย คุณไม่อยากให้พ่อแม่คุณรู้ว่าคุณไม่มีงานทำ ผมก็ไปขอเงินกับพ่อแม่ผม เพื่อเอาให้คุณส่งกลับไปให้พ่อแม่คุณ ผมให้อภัยคุณครั้งแล้วครั้งเล่า ทำไมคุณยังทำแบบนี้กับผม
ก็คุณเป็นคนเต็มใจให้ฉันเองไม่ใช่เหรอ มาโทษฉันไม่ได้ คุณช่วยเป็นลูกผู้ชายหน่อยได้ไหม เงินที่ฉันยืมไปฉันจะหามาคืนคุณแน่นอน
คุณจะเอาเงินที่ไหนมาคืน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ คนไม่มีเงินอย่างคุณ มีแต่จะโดนทิ้ง
ใช่ ผมมันไม่มีเงิน แต่ว่าเงินแต่ละบาทที่ผมหามา มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อของผม ที่สำคัญมันเป็นเงินสะอาด
หยง หยุดได้แล้ว นายคิดว่าผู้หญิงแบบนี้ ยังจะกลับมารักนายอีกเหรอ หยง พี่ห้ามหยง ยุ่งเกี่ยวกับจูอีก ได้ยินไหม จู พี่จะบอกให้นะ หยงทั้งท่านที่รู้ว่าจูเป็นคนยังไงหยงยังยอมรับในตัวจู ไม่สนใจเรื่องอดีตของจู ผู้ชายแบบนี้ ชีวิตนี้ จูคงไม่เจออีกแน่นอน ให้เขาลืมจู คงต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปี แต่ให้จู ลืมหยง ขอแค่มีผู้ชายมีเงินเข้ามาก็พอ คุณก็สามารถลืมเรื่องราวต่างๆได้อย่างง่ายดาย เขาดีกับคุณได้ขนาดนี้ คุณทำอะไรเขาลงคอได้ยังไง คุณไม่จำเป็นต้องโกหกเขา เขา รักจูจริงๆ เขาสามารถโกหกตัวเองได้ ว่าจูยังรักเขา คำพูดที่คุณพูดเมื่อกี้ กับสิ่งที่คุณทำลงไป จิตใจคุณทำด้วยอะไร คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ไป ไปสิ
แล้วอย่ามาตือฉันอีกแล้วกัน
ผมจะไปหาเขา ผมรักเขา
หยง นายตื่นเลยได้ไหม นายตื่นเถอะ ผู้หญิงแบบเนี้ย นายไปจริงใจกับมันทำไม ยังจะไปคุยเรื่องความรักกับเขา คนแบบเนี้ย คุยกับแต่เงินแต่เงินแต่เงิน
พี่โชค ทำไมเขาเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้
หยง เขาไม่เคยเปลี่ยน ผิดที่หยงไม่ยอมรับความจริง แต่ว่าหยงฟังพี่นะ ถ้าเวลาผ่านไป คุณสองคนมันนึกถึงช่วงดีๆในช่วงนี้ คนที่ต้องเสียใจภายหลัง ไม่ใช่หยงแน่นอนไม่ใช่หยงแน่นอน